สวัสดีค่ะลูกค้า สวัสดีช่วงเช้าๆของวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ วันนี้แม่ค้าจะมาอัปเดตรถไถหน้าร้านค่ะ เดี๋ยวมาชมคันแรกเลย คันแรกเป็นรุ่นคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี ห้าห้า ค่ะ มาพร้อมอุปกรณ์ สอง ชิ้น ใบมีดด้านหน้าผานพวน เป็นรถจดทะเบียนปี ห้าห้า เล่มเอกสารครบ เก็บงานเรียบร้อยค่ะลูกค้า คันนี้เปิดราคาขายที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ พร้อมเก็บงานให้ฟรีทั้งคันค่ะ พร้อมใช้งานเลย สวยค่ะ เครื่องเกียร์เดิมค่ะ คันต่อมาเป็นรุ่นคูโบต้า แอล สามศูนย์ศูนย์แปด ค่ะ คันนี้เดิมๆค่ะ อุปกรณ์จะได้ใบมีดด้านหน้าผานพวนค่ะ แม่ค้าเปิดราคาขายที่ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ คันนี้ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เล่มเอกสารครบ เป็นรถจดทะเบียน ปี ห้าสี่ ค่ะ เล่มเอกสารครบค่ะ เครื่องเกียร์เดิมเหมือนกันค่ะ คันต่อมาเป็นรุ่นยันมาค่ะ สวยมากค่ะ เป็นรถบ้านเดิมๆมือเดียวเลย ใช้งานได้ สามพัน ชั่วโมงค่ะ ยันมา อี เอฟ สามเก้าสาม ที ปี หกหนึ่ง ค่ะ คันนี้เป็นรุ่นล้อทองพรีเมียมค่ะ อันนี้คือเดิมๆค่ะ สีเดิมทั้งคันเลย มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดด้านหน้าผานพวน สวยค่ะ ลูกค้าคันนี้สวยมาก ยางประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เปิดราคาขายที่ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ เล่มเอกสารครบค่ะ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท พร้อมเก็บงานให้ฟรีทั้งคันเหมือนกันค่ะ คันนี้ลูกค้าจองแล้วค่ะ แม่ค้าก็จะรอส่งอาอาทิตย์หน้าค่ะคันนี้ แอล สามหกศูนย์แปด สีดำค่ะ ลูกค้าจองไว้ให้ทำสีดำให้ค่ะ อ่า คันต่อมาเป็นรุ่นคูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด ดี ที ค่ะ คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี ห้าสอง อุปกรณ์ใบมีดด้านหน้าผานพวนค่ะ สี่สิบห้า แรงม้าเครื่องยนต์สี่สูบ เปิดราคาขายที่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะลูกค้า สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะคันนี้ พร้อมเก็บงานฟรีทุกคันค่ะที่ร้าน อ่า คันต่อมาค่ะ คันต่อมาเป็นรุ่น บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี ห้าเจ็ด ค่ะ อุปกรณ์ใบมีดเดินหน้าผานบุกตาช้าง ผานบุสามใบค่ะ พร้อมเก็บงานปรับสภาพให้ฟรีทั้งคันเหมือนกันค่ะ นะคะ เปิดราคาขายที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทไปเลยค่ะ ลดราคาไปเลย หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ส่งฟรีภายใน สามร้อย กิโลเมตรแรกทุกคันค่ะที่ร้าน แล้วก็มีคูโบต้า แอล สามสี่ศูนย์แปด สองคันค่ะ แอล สามสี่ศูนย์แปด อุปกรณ์ใบมีดเดินหน้าผานพวนค่ะ เปิดราคาขายที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท อ่า ก็จะมีสองคันค่ะ แอล สามสี่ศูนย์แปด มีสองคันค่ะ คันนั้นเก็บงานเสร็จเรียบร้อยค่ะลูกค้า แล้วก็อยู่ร้านจะมี แอล สามหกศูนย์แปด ดี ที อยู่สองคันค่ะ แล้วก็ แอล สามศูนย์ศูนย์แปด ยันมาสามเก้า คูโบต้า แอล สี่ห้า ค่ะ แล้วก็ บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ สนใจคันไหนโทรสอบถามได้ค่ะแม่ค้า พร้อมเก็บงานให้ฟรีทุกคันค่ะลูกค้า แล้วก็ อ่าส่งฟรีภายใน สามร้อย กิโลเมตรแรกค่ะ ทางร้านเราขายเงินสดนะคะ แล้วก็รับสมาชิกธกสค่ะ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านค่ะ แวะชมที่ร้านได้เลยพิกัดร้านค่ะ ตั้งอยู่ตำบลบ้านว่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นค่ะ เปิดทุกวันเลยจันทร์ถึงอาทิตย์ค่ะจันทร์ถึงอาทิตย์เลย มาไม่ถูกก็ add ไลน์แม่ค้าได้ค่ะ add ไลน์เลยเดี๋ยวแม่ค้าปักพิกัดให้ค่ะนี่ค่ะไลน์แล้วก็เบอร์โทรค่ะ วันนี้ก็ขอจบการรีวิวรถไถอ่าหน้าร้านเพียงเท่านี้ค่ะลูกค้า ฝากลูกค้าต้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามคลิปวิดีโอของร้านรถไถมือสองเหล่านาดีขอนแก่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะลูกค้า พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ